สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายการ mini bonsai INDY บอนไซจิ๋วอินดี้นะครับ กับต้นนี้นะครับ ต้นที่เราจะทำเป็นทรงตกกระถางนั่นเองนะครับ เอาใส่อย่างนี้เลยนะครับ จะได้เป็นจะได้ดูทรงออกนะครับ เดี๋ยวผมจะคัดกิ่งพวกนี้ออกก่อนนะ ผมก็จะกะเอาตรงนี้ออกนะครับ เอาลองดูก่อนนะ อ่ะ มันสวยไหม คิดว่ายังไม่สวยนะ ยังไม่สวยนะ เนี่ยกะจะให้เป็นแบบทรงตกกระถางแบบเนี้ย เล่นแบบ นี้มั่งฮะ เพราะว่าเบื่อแล้วเนาะ เป็นทรงต้นนะครับ ทำมาหลายอันแล้วเราก็เบื่อ เราก็อยากจะทำเป็นทรงแบบตกกระถางบ้างอะไรบ้าง ผมตัดสินใจแล้วนะครับ ว่าผมจะเอา กิ่งนี้ออกนะคะ เอาตัดตรงนี้ออกดูนะ <laughs> พอตัดออกแล้วตรงนี้โล่งเลย <laughs> มันโล่งแบบ มันดูแข็งๆเนาะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองทำตรงนี้ให้เป็นพุ่มนะครับ ทำตรงนี้ให้เป็นพุ่มแล้วตรงนี้ค่อยๆเป็นชั้นๆลงไปนะ อ๋อเขามีตาตรงนี้อยู่นะครับผมจะตัด ขออนุญาตดูก่อน ตรงนี้เขามีตาอยู่นะฮะ ตัดออกเลย เดี๋ยวรอให้เขาแตกตา มีการเหวี่ยงมันนิดนึงนะครับ แล้วก็บิดช่วยนะคะเพื่อไม่ให้เขาดูแหว่งนะครับ หลังจากที่เราตัดตรงนี้แล้วมันดูไม่เข้าท่านะ <laughs> ก็เลยแก้ไขอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ คือแก้ไข ผมแก้ไขก็คือการ บิดให้ตรงนี้เหวี่ยงเข้าไปตรงโน้นนะคะเพื่อทดแทนนะครับ เพื่อแทน สิ่งที่ขาดหายไปนะครับ โอเคก็ได้แล้วนะครับ นี่เห็นไหมฮะทรงตกกระถางแบบ มั่วๆนะ <laughs> นะครับนี่เห็นไหมฮะ ทรงตกกระถางแบบมั่วๆนะครับ ก็ได้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอให้ตรงนี้จะเป็นช่วงปลายเขานะครับ ตรงนี้เป็นปลายผม ตั้งสูงๆก็แล้วกันนะ ยัดขยับกล้องใหม่ ยัดขยับขากล้องใหม่แป๊บนึง นี่ฮะตรงนี้จะเป็นด้านที่ ด้านหลังนะครับด้านหลังไม้ผมไม่ชอบหน้านี้นะเพราะมันมีแผลตรงนี้เนาะ เหลือช่วงปลายแล้วก็ช่วงรอยต่อตรงนี้นะครับ เผื่อจะมีข้อมาให้เล่นอีกนะครับเพราะเห็นมีตาอยู่นะฮะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตัดเบรกกระชับไว้นะครับว่าผมจะ ถ้าเราไม่เบรกปุ๊บ กิ่งพวกนี้ก็จะไม่เกิดให้นะครับดังนั้นเราจะเบรกตั้งแต่ต้นๆนะครับ เบรกออกเลย เบรกก็คือตัดนั่นแหละครับตัดเพื่อให้น้ำเลี้ยง ที่แทนที่จะไปเลี้ยงยอดกลับมาเลี้ยงข้างล่างนะครับแค่นั้นเองนะครับน้ำเลี้ยงกระจายน้ำเลี้ยงนะครับ เบรกก็คือเป็นการ เบรกตรงนี้กระจายน้ำเลี้ยงมาตรงนี้อะไรเงี้ยเบรกตรงนี้ กระจายน้ำเลี้ยงลงมาข้างล่างอะไรเงี้ยประมาณนี้นะฮะ นี่ก็ ตัด เห็นไหมคะก็จะได้เป็นทรงตกกระถางเริ่มแรกของเรานะครับ อาจจะดูแบบว่ายังไม่สวยงามนะครับแต่บอนไซนะครับบอนไซไม่ได้จบแค่วันเดียวนะครับก็มันจะต้องมีการ พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะได้เป็นไม้บอนไซที่สวยงามนะครับ สำหรับใครอยากชมต้นนี้ต่อนะครับ มีช่องทางก็คือกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ